สวัสดีท่านผู้ชม Channel Thai Train SRT ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เช่นเคยนะครับ สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็บริเวณนี้จะเป็นช่องจำหน่ายตั๋วนะครับ มีผู้โดยสารพลุกพล่านเลยนะครับ วันนี้ ไปบริเวณส่วนของชานชาลากันนะครับ วันนี้ผู้โดยสารเยอะจริงๆนะครับ ซึ่งขณะนี้กี่โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา จะยี่สิบห้านาทีนะครับ ก็เวลานี้ไม่น่ามีขบวนรถอะไรแล้วนะครับ แต่ทำไม ผู้โดยสารยัง มากันเพียบเลยนะครับ เรามาดูนี่กันนะครับ สาเหตุนะครับ นี่ ขบวน แปดสิบห้า นะครับ จาก แปดสี่สิบสอง เป็น สิบเอ็ดสี่สิบสาม นะครับ ช้า หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือว่า สองชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาทีนะครับ ขบวน สามสิบเก้า เก้าสามศูนย์ นะครับ ถึง สิบเอ็ดสี่สิบสาม จะช้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด นาทีนะครับ หรือว่า สองชั่วโมง สิบแปด นาที โอ้ ช้าเยอะเลยนะครับ ทั้งขบวน แปดสิบห้า ขบวน สามสิบเก้า นะครับ ซึ่งนะครับ ขบวน สามสิบเก้า ยังไม่เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ จะส่งผลให้ขบวนรถด่วนพิเศษที่ สี่สิบ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะครับ จะออกจากสุราษฎร์ธานีตามกำหนด สิบโมงยี่สิบห้า แต่ว่าตอนนี้ สิบเอ็ด ยี่สิบห้า นะครับ ก็ยังไม่มาเลยนะครับ ริ้วขบวน สามสิบเก้า นะครับ เพราะว่าขบวน สี่สิบ นั้นต้องรอริ้วมาจากขบวน สามสิบเก้า นะครับ นี่ช้าแหลกเลยนะครับ ทั้งขบวน แปดสิบห้า และขบวน สามสิบเก้า นะครับ มันจะเป็นในส่วนของชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับ เห็นด้านหน้าท่านผู้ชมขณะนี้นะครับ จะเป็นริ้วขบวนรถรวมขบวนที่ สี่แปดเก้า สุราษฎร์ธานีคีรีรัตน์นิคมนะครับ ที่จะทำขบวนออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีในช่วงเย็นนะครับ สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ ริ้วขบวนก็เป็นริ้วบชส สีเขียวล้วนๆเลยนะครับ แล้วก็มีรถจาก จี เค หมายเลข สี่ศูนย์สามเจ็ด ทำขบวน ฝั่งชานชาลาที่หนึ่งนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นผู้โดยสารที่ รอรับญาติมิตรนะครับ หรือว่าจะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า นั่นเองนะครับ เราข้ามไปยังชานชาลาทางที่สองและชานชาลาที่สามกันนะครับ โอ้เยอะเลยนะครับ ฝั่งด้านขวานะครับจะเป็นชานชาลาทางที่สองของขบวน สี่แปดเก้า สี่เก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายฝั่งนี้ จะเป็นชานชาลาที่สามของขบวน สามสิบเก้า ขบวน สี่สิบ นะครับ โอ้ฝั่งนู้นก็มีผู้โดยสารนะโอ้โหเยอะจริงๆเลยนะครับ โดยชานชาลาทางที่สามนะครับส่วนมากจะเป็นผู้โดยสารที่มารอรับญาติมิตรนะครับที่เดินทางมากับขบวนรถด่วนพิเศษที่สามสิบเก้าแล้วก็รอเดินทางนะครับไปกับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่สิบ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพนะครับซึ่งก็จะเป็นชานชาลาที่สามเช่นกันนั่นเองนะครับ โดยที่ในย่านนะครับจะมีรถจากอัลสตอมหมายเลขสี่สี่ศูนย์หนึ่ง รุ่น เอ ดี ดี นะครับใช้เครื่องยนต์พลาสติกคือคาดสีขาวอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้ามีคาดสีขาวและคาดสีแดงด้วยจะเป็นเครื่อง Caterpillar นะครับถ้าเป็นคาดสีขาวและคาดสีน้ำเงินด้วยจะเป็น เครื่อง เอ็ม ที ยู นะครับแต่คันนี้ สี่สี่ศูนย์หนึ่ง คาดสีขาวอย่างเดียวจะเป็นเครื่องเดิมพลาสติกนะครับ แล้วก็ในย่านนะครับยังมีรถจาก จี เค หมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับจอดอยู่ในย่านสถานีสุราษฎร์ธานีนะครับโดยจะเป็นรถจักรสับเปลี่ยน ที่ประจำอยู่ในย่านสถานีสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะครับ เอาละครับเรามาเดิน บริเวณรอบๆชานชาลาทางที่สองกันนะครับ ก็จะเดินเลียบไปกับริ้วขบวน สี่แปดเก้า นะครับสุราษฎร์ธานีคีรีรัตน์นิคมนะครับ โดยริ้วก็จะประกอบไปด้วยรถบชสจำนวนสี่คันนะครับ ซึ่งคันนี้จะเป็นรถบชสหมายเลขสองเก้าสองนะครับ คันนี้จะเป็นรถบชสหมายเลขสองสี่สี่ คันนี้จะเป็นบชสหมายเลข สองเจ็ดสองนะครับ และคันนี้นะครับจะเป็นรถบชสหมายเลขสองแปดแปดนะครับแล้วก็ตามมาด้วยรถจักร จี เค หมายเลขสี่ศูนย์สามเจ็ดนะครับโดยจะเป็นหัวรถจักรของขบวน สี่แปดเก้า ที่จะทำขบวนในช่วงเย็นนะครับ นี่ครับ จี เค สี่ศูนย์สามเจ็ด นะครับ ใส่ระบบห้ามล้อได้สองระบบนะครับ ลมอัดและลมดูดเลยนะครับ
พี่เจ๊พี่เจ๊ เออมาล็อกเองเหรอ ล็อกผมสี่สามแต่ว่าที่ที่มีข้อแหละ
นี่นะครับ เป็นรถจักรที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อตั้งแต่ปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ปีนี้ สองห้าหกห้า คุณปู่ก็มีอายุ ห้าสิบแปด ปีแล้วนะครับ
ทางผู้โดยสารโปรดทราบสำหรับขบวนรถที่จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอเช็คการโดยสารในชานชาลาที่หนึ่งค่ะ Attention please the coming train in the train number eighty-five from Bangkok to นครศรีธรรมราช Departure from Surat Thani at eight forty-two A M. Passenger traveling by the train to platform number one. Thank you.
ก็ตามที่ประกาศนะครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถด่วนขบวนที่ แปดสิบห้า จะนำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ หลังจากที่ล่าช้ามาเยอะนะครับ ที่กำหนดเวลานั้นจะเข้า แปดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ แต่ว่าขณะนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่เข้านะครับ แล้วก็จะทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีลำดับถัดไปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับขบวน แปดสิบห้า นั้นมีตู้ที่พ่วงเสริมมาอย่างหลายคันเลยนะครับ แล้วก็มีรถพ่วงชนิดหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้พ่วงกับขบวน แปดสิบห้า มาอย่างยาวนานนะครับ ก็ได้พ่วงมาในช่วงนี้เป็นชั่วคราวนะครับ ไม่ได้พ่วงเป็นถาวร ก็เดี๋ยวไปรอติดตามกันนะครับ ว่ารถที่แอดมินกล่าวนั้นคือรถอะไรนะครับ เดี๋ยวไปรอติดตามกันนะครับ ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาแล้วนะครับขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราชนะครับ ทางขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี ในชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับ วันนี้ใช้เป็นรถจักรฮิตาชิ สีชมพูฟรุ้งฟริ้งเลยนะครับ รถจักรฮิตาชิหมายเลข สี่ห้าหนึ่งห้า นะครับ ก็ทางขบวนค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับ วันนี้ช้ามาเยอะนะครับ เกือบกับ สองร้อย นาทีก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นาทีนะครับ เราทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีกันนะครับ ขบวน แปดสิบห้า วันนี้ใช้รถบนทนะครับ แทนรถบพหซึ่งทำเป็นรถพนักงานนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับที่สำคัญยังมีรถบนท ที่เป็นรถโดยสารพ่วงมาด้วยนะครับ โดยจะพ่วงเป็นคันที่ห้าทับหนึ่งนี่เองนะครับ โอ้ยาวเหยียดจริงๆนะครับแปดห้าวันนี้ จอดเทียบที่สถานีสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับขบวนแปดห้า ซึ่งวันนี้ได้มีการพ่วงรถบนทนะครับ มาจำนวนสองคันเลยทีเดียวได้แก่คันแรกนะครับที่เป็นรถของพนักงาน แล้วก็คันที่สองคันนี้นะครับก็จะเป็นรถของ ผู้โดยสารนะครับซึ่งก็หาโอกาสไม่บ่อยนะครับที่ขบวนแปดห้านั้นจะพ่วงรถบนทเป็นรถโดยสารนะครับ ซึ่งแต่ก่อนก็เคยพ่วงเมื่อประมาณ
ที่สถานีสุราษฎร์ธานีที่สถานีสุราษฎร์ธานี
ก่อนปีสองห้าหกสอง นะครับ
ขอผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีสุราษฎร์ธานี
เมื่อหลังสองห้าหกสองนั้นก็ได้มีการยกเลิกการพ่วงไป นะครับ
ขอให้ท่านลงจากขบวนรถ
แล้วก็ปีนี้สองห้าหกห้าผ่านไปสามปีนะครับ
ที่ของชานชาลาสองข้าง
ก็ได้กลับมาพ่วงอีกครั้งโดยจะเป็นพ่วง
ลงติดต่อขบวนให้ถึงได้พักด้วยค่ะ
ชั่วคราวนะครับ
ที่
ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี่เองนะครับ
ชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนที่แปดห้า เดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางเข้าสู่สถานีสุราษฎร์
นี่นะครับขบวนแปดห้าพ่วงบนทเป็นรถโดยสารด้วยนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่มีบริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่านถึงสถานที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
เราไปด้านหน้ารถจักรกันดีกว่านะครับ
The future train from platform number one in the express train number eighty-five from Bangkok to Nakhon Si Thammarat. Departure from Surat Thani at eight forty-two A M. Passenger shall by this train serving platform number one. Thank you.
ช้ามาเยอะนะครับแปดห้าเที่ยวนี้ เห็นนะครับขณะนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ ขบวนแปดห้า ซึ่งอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ เราไปด้านหน้ารถจักรกันนะครับ นี่นะครับก็ใช้รถบนทเป็นรถพนักงานเช่นกันนะครับ โดยใช้เป็นแทนรถบพหนะครับ วันนี้แปดห้าพิเศษสุดๆเลยนะครับ มีการพ่วงรถบนท มาถึงสองคันนะครับ ซึ่งลักษณะการใช้งานก็มีสองลักษณะเช่นกันนะครับ ได้แก่คันนี้นะครับจะเป็นลักษณะการใช้งานของรถพนักงานนะครับแล้วคันหลังเมื่อกี้คันที่ห้าทับหนึ่งก็จะเป็นรถของผู้โดยสารนะครับ ครับฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งห้านะครับ ได้เวลาปล่อยขบวนแปดห้าแล้วนะครับ จะไปรับชมตอนออกกันนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนได้กำหนด
เราก็มาย้าย location กันสักหน่อยนะครับ เรามาอยู่บริเวณป้อมทางผ่าน กั้นถนนด้านทิศใต้สถานีสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ลงเครื่องกั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูขบวนแปดห้าตอนทำขบวนผ่านโค้งสุราษฎร์ธานีกันครับผม ขบวนแปดห้าก็ออกมาแล้วนะครับ วันนี้ออกสุราษฎร์ธานีประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีกันเลยทีเดียวนะครับ ใช้รถบนทนะครับเป็น รถพนักงานนะครับ และที่สำคัญแล้วนั้นนะครับยังมี รถบนทนะครับที่ใช้เป็นรถโดยสารอีกด้วยนะครับ ถือได้ว่าขบวนแปดห้าเที่ยวนี้พ่วงรถ นอนพัดลมนะครับมาถึงสองคันกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้และที่สำคัญนะครับยังพ่วงรถบนอป มาจำนวนสองคันกันเลยทีเดียวนะครับ โค้งสวยๆงามๆนะครับออกจากสุราษฎร์ธานีไปแล้วครับขบวนรถด่วนที่แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราช ในวันที่พ่วงรถบนทนะครับมาจำนวนถึง สองคันนะครับแล้วก็ยังมีพ่วงรถบนอป มาสองคันด้วยเช่นกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปคลิปนี้ครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับกดแจ้งเตือนเพื่อได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แอดมินได้ลงไปนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าแอดมินนั้นจะพาไปที่สถานีไหนหรือขบวนอะไรท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันอีกครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ